กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยกับเกม Overwatch นะครับ คราวนี้มาเป็น gameplay ของสายแท้งกันบ้างอ่าพยายามจะทำวนๆกันไปนะ ก็ วันนี้จะมานำเสนอสายแท้งตัวหนึ่งที่ที่น่าจะเห็นบ่อยในการแข่งนะครับ เนื่องจากมีทั้งโล่มีทั้ง การโจมตีที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ไม่รู้อ่านออกหรือเปล่านะฮะ นี่นี่นี่ชื่อ Reinhardt นะไม่อ่านผิดก็ไม่นะฮะ อ่าก็เดี๋ยวเราจะเลือกตัวนี้นะครับ เป็นสายแท้งนะครับเพื่ออ่าใช่ป่ะสายแท้งป่ะอ่าใช่นะฮะสายแท้งจะต่างกับ defense ตรงตรงไหนก็มาดูกันเลยนะครับ สรุปไปฟังสั้นๆสาย defense คือเน้นแบบยืนกับที่ป้องกันอะไรแบบนั้นนะนะ อ่าส่วนเจ้าตัวนี้คือเน้นบุกคือคอยแท้งให้คนที่โจมตีแรงๆข้างหลังอ่านี่เราได้ map ที่เป็นฝ่ายโจมตีพอดีครับก็จะแสดงประสิทธิภาพของของหุ่นตัวนี้ได้ดีที่สุดนะฮะ skill ของเขาก็มีเนี่ยครับกด Q เป็น Earth Shake ก็คือเอาค้อนเนี่ยทุบลงพื้นนะครับ แล้วก็กด left shift อ่า left shift เนี่ยก็คือ ชาร์จนะครับ ก็จะวิ่ง tackle ฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ยเนี่ยกดให้ดูก็ได้เนี่ย มันจะชาร์จชนตึ้งอย่างนี้นะ ก็ถ้าศัตรูที่อยู่กับเราก็จะโดนหิ้วไปด้วยนะครับ แล้วก็มี E อันนี้ก็คือ คือปกติตัวเนี้ยมันตีระยะใกล้ไงอ่ามันไม่มีตีไกลนะฮะก็ต้องกด E เป็นการปล่อยคลื่นไปนะครับ แต่ว่า cooldown ประมาณ ห้าหก วินะฮะ คลิกขวาก็กางโล่นี่ มี skill อะไรอีก ก็ไม่มีแล้วก็มีแค่นี้ คลิกซ้ายก็ฟันนะฮะ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว เดี๋ยวนะ มันไปทางไหนได้บ้างเนี่ย อ่าเนี่ยนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมเป็นอาศัยตัวแทงให้ครับ ตัวนี้เลือดห้าร้อยนะฮะ แล้วก็โล่อีก สองพัน แต่โล่แป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> โล่ชาร์จไหมเนี่ยอ๋อชาร์จครับชาร์จ โอเค เดี๋ยวมีตัวอยู่ข้างบน บุกเดี๋ยวพวกบุกเลย บุกเดี๋ยวพวก เออตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย เดี๋ยวผมชนดูนะฮะ โดนใครไหมเอ้ยโดนหนึ่งศพ <laughs> คือเวลาเวลาไอเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรเวลาพุ่งอ่ะมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ดูนี่โดนใครไหมไม่โดนนะฮะแม่ ทำอะไรอ่ะ ตบตายเลยนะฮะ ผมมาถึงแล้ว เยี่ยม เร็ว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  ยึดพื้นที่ก่อนเดี๋ยวเฮ้ย สู้หน่อยสู้หน่อยผมยึดพื้นที่อยู่ อีกนิดเดียว โอเคยึดได้แล้ว ชนดิโอ้โหไม่โดนใครเลย ตายนะครับ <laughs> เออ สายแท้งนะฮะอาจจะไม่ได้ดูเดือดเหมือนสองคลิปที่ผ่านมาเพราะว่า <laughs> ตัวนี้เนี่ยมันฆ่าใครไม่ค่อยได้นะฮะ ตอนนี้เราบุกทะลวงไปแล้วหนึ่งที่นะครับแล้วดูภารกิจของเราต่อครับว่าจะผ่านไปได้ไหม แล้ว escort ไปทางไหนล่ะอย่างเงี้ยนะ เหมือนฮอลลีวูดจริงๆครับก็คือสถานที่ถ่ายหนัง เดี๋ยวผมแทงให้ ศัตรูอยู่ไหน อุ้ย ชาร์จอืมกระเด็นไป อุ้ย <laughs> เข้าไปโดนมันฆ่าเลยนะครับโดนมันลุมเลย เนี่ยเข้ามาชาร์จแล้วก็โดนยิงอ๋อ กลางโล่ไม่โดนนะครับมันเข้าข้างๆโอเคผมมีอันติแล้วเดี๋ยวจะทุบพื้นให้ดูนะฮะ โอ้โห ผมจะสู้ไงวะเนี่ย มันอยู่ข้างบนก็อยู่ไปดิเราก็ escort ข้างล่างเออ อยู่ก็อยู่ไป ตายซะ มันตายก่อนแม่ ผม ulti มีแล้วเดี๋ยวผมกด ulti เอา ทุบตายเลยเหรอ ulti ผมทุบพื้นมันตายเลยอ่ามันเอาตัวเดียวกับผมมา อุ้ย ตายเลยโล่กันไม่ได้นะครับ <laughs> อ๋อมันโยนระเบิดแหม อ๋อมันเป็นระเบิดไอ้นี่เคลมออ่ะ เออ แต่ว่าภารกิจเราใกล้รู้เรื่องแล้วนะ สู้ๆเขาสู้ๆเขาเหมือนผมไม่มีประโยชน์เลยว่ะ มันดึงใครมาไม่รู้ ชาร์จโดนด้วยนะฮะ ผมชาร์จโดนด้วยนะครับมันมันชาร์จใส่ใคร ชาร์จใส่ใคร ชาร์จใส่มั่ง <laughs> ตึ้ง <laughs> มันชาร์จมาชาร์จกลับไม่โกง เอ้ยเราจะชนะแล้ว ผมกันให้ผมกันให้มาเข้าเลยครับชนะแล้วอย่างเงี้ย ชนะแล้ว เย้ เรียบร้อยนะครับไม่รู้เป็นเพราะใครถึงชนะแมตช์นี้ไปได้นะครับ <laughs> แต่ผมไม่ค่อยได้ฆ่านะฮะก็ต้องต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อผมเนี่ยเล่นเป็นสายแทงเพราะนั้นโอกาสที่จะฆ่าใครอ่ะน้อยนะครับนี่คนนี้ได้ เอ็ม วี พี นะครับ อ่าคนที่เป็นคาวบอยนั่นเองนะฮะโอ้ได้ เอ็ม วี พี เพราะว่าฆ่าผมด้วยนะครับ <laughs> เป็นช็อตที่ฆ่าผมด้วยแม่น่าแค้นใจจริงๆอ๋อนี่นี่มีช็อตนี้ด้วยอือหือ เจ๋งฮะ โอเคโหวตใครดีล่ะ เอ่อโหวตใครดี โอเคโหวตให้เขาก็แล้วกันเขาเก่งเออ ก็โอเคก็ สำหรับคราวนี้เนี่ยผมเดี๋ยวดูซิว่าเล่นแย่น้อยขนาดไหนอะไรยังไงดูนะฮะ ดูมันประเมินก่อน ไม่ได้เหรียญไม่ได้อะไรสักอย่างแสดงว่าเล่นแย่จริงๆนะฮะแหมขอออกก่อนขอออกก่อน อ่ะก็อ่ะเนี่ยแหละบรรยากาศการเล่นสายแท้งนะครับก็สายแท้งเนี่ยจะมีหลายตัวก็ มันก็คนละบทบาทกันไปนะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยก็จะ เป็นตัวที่กางโล่ใช่ไหมคอยยืนแถวหน้าแล้วก็ มี skill ที่โจมตีเนี่ยค่อนข้างหนักหน่วงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นระยะประชิดนะครับก็ลองมาเล่นดูกันละกันนะคือถ้าเกิดขาดแทงไปเนี่ย ภารกิจที่เป็นการโจมตีเนี่ยผมบอกเลยว่ายากนะผมบอกเลยใช้คำนี้ได้เลยว่ายากนะถ้าไม่มีแท้งเนี่ยแล้วเราได้รับภารกิจโจมตีอาจจะยากมากนะเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราได้ ภารกิจป้องกันก็ถ้าเกิดไม่มีฝ่าย defense นะฮะก็จะลำบากเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเล่นให้มันครบๆอ่ะห้าอะไรนะมีห้าตัวก็เลือกให้สี่อาชีพสี่สายให้ครบก็แล้วกันแนะนำว่าอย่างนั้นนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะถึงคราวของสาย medic หรือสายสนับสนุนนะ support นั่นเองเดี๋ยวเจอกันครับ